สวัสดีครับผมช่องการเกษตรนะครับ เอ้ย มีคนมาทักทายนะวันนี้ เอาเอาเอา เอ๊ะเอ๊ะสีตา โชคดีโชคดีโชคดี หมาตัวนี้เป็นประสาทนะครับ นี่ ประสาทเขาไม่ค่อยดีนะครับ เอ้ย เอ้ย เป็นหมาจรที่รับมานะครับหมาตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหตัวใหญ่มากแล้วนะครับ นี่ก็อ้วนมากเลยครับโอ้โห ไป ไปเร็ว วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านคุณยายแสงนะครับ
มาเร็วลูกเร็ว
นี่ ก็จะพามาดูน้องหมานะครับโอ้โหเห่าอีกแล้ว เห่าทักทายนะครับ ในกรงก็มีนะครับ อันนั้นเป็นน่าจะเป็นพันธุ์ ชิสุนะฮะ
เอาไปตัดผมแล้วก็เอาไป
อ๋อ
โกนฝีที่หูแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปทำหมันด้วย
หมาอยู่ที่บ้านยายมีสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ตัวนี้ไปทำหมันเมื่อวานที่ว่าเราเก็บกระสอบ
ตัวไหนครับ อ๋อ นี่นะครับอันนี้ตัวที่เอ่อเขาไปทิ้งนะครับ
ที่เอามาใส่กระถุงปุ๋ยที่มันตายตัวนึง
บวกพร้อมบวกพร้อมบวกเออ
เนี่ยทำหมันเมื่อวาน
พร้อมบวกตลอดนะครับเนี่ย
ขาหำมันยังแดงอยู่เลย
อ๋อ นี่นะครับเก็บมาจากป่าขยะนะครับ เอ้ยไม่ใช่ข้างทางใช่ไหมยาย
ข้างทางที่เขาใส่ถุงปุ๋ยไปทิ้งอ่ะ
อ๋อ เนี่ยได้ชีวิตใหม่อยู่กับยายแล้วนะครับสุขสบายดีนะครับดู บรรยากาศบ้านยายก็ สะอาดมากนะครับผมน่าอยู่นะครับ
ยายก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน การเดี๋ยววันนี้ไปงาน ศพบ้านนี้กับยาย
<laughs> ผมจะไปสีไก่หมกเตาอีกยายยายไป คนเดียวกันเลย
ไปไหม เนี่ยบ้านอ่ายายยายฟานตั้มไหม
อ๋อยายคนตั้ม เดี๋ยวไปดูแพะนะครับ
ใครยังไม่ไปไหน
อืม
มาเลยเนี่ยมันร้อนการ ยายไม่ขังเพราะยายให้เขาขุดนอนมันร้อนมาก
อ๋อ อันนี้ยังขายไม่ได้นะครับแพะ
มันเหลือ
เฮ้ย นี่นะครับ ตัวอ้วนมากนะครับดูครับ ยายจะปล่อยที่ สองตัวก็ เท่าไหร่ยาย
ค่ะหมื่นหนึ่งค่ะ
หมื่นหนึ่งนะฮะ ฝั่งนั้นเป็นตัวผู้นะครับผม
พร้อมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยค่ะ
ครับ ตัวถือว่าอุดมสมบูรณ์มากตัวใหญ่นะครับ ที่ยายปล่อยไปก็เพราะว่า ยาย
ยายไม่ไหว
อ๋อ
ไหนจะทำงานไหนจะหาผักกระถินไหนจะดูแลความสะอาด จริงๆแล้วยายไม่อยากปล่อยหรอกยายสงสารเขา
อืม ครับ สัตว์เลี้ยงยายก็เยอะนะครับแต่ว่ายายก็ไม่ค่อย มีเวลาดูแล อากาศร้อนนะครับ ตอนกลางวันเขาก็ ดินนะครับ ร้องประสานเสียง กับพระสวด
โอ้
โชคดี
โชคดี
ไปจะเห่าอีกแล้วจะเห่าอีกไหมจะเห่าอีกไหมเห่าบ่โชคดี เห่าบ่ นี่นะ น้องเขาเป็น ผิดปกติ ทางประสาทนิดนึงนะครับเขาก็จะเห่านะครับ วันนี้ยายได้อะไรให้กินครับ
ไก่ค่ะไก่วันนี้ซื้อไก่มาค่ะ
โอ้
ไก่
โครงไก่นะครับปลาทู
ปลาทูอ่าเอาเนื้อให้ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นไม่ชอบกินไก่
ไป ดูครับขนสวยมากเลยครับ สองตัวอยู่ในกรงนะครับ กรงคุณยายสามกรง อากาศร้อนนะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะทุกท่าน
ร้อนมากค่ะร้อนมากกลางวันปล่อยให้เขาขุดดินนอน
ประมาณสี่สิบสององศานะครับ
ให้เขาขุดดินนอนค่ะ กลางคืนก็ปล่อยค่ะ เพราะว่ามันร้อนมาก ผักบุ้งรอก่อนนะลูก
โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องการเกษตรด้วยนะครับผม เดี๋ยว ว่างๆจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ